ในระหว่างที่พระเอกพยายามปรับแต่งร่างกายให้กับท่านโสเทียนหัว เพื่อให้ท่านโสเทียนหัวนั้นกลับมามีกายหลักอีกครั้ง แต่ทว่าในจังหวะนั้นเอง มันก็จะมีกลุ่มของท่านโสสูงสุดของหุบเขาปิ้งเหอ พวกเขามุ่งเดินทางตามพระเอกมาจนเจอแล้วนะครับ ในตอนนี้ก็พอจะสามารถรับรู้ว่าพระเอกนั้นอยู่ที่ถ้ำแห่งนี้ แต่คิดเลยว่าแม่นางเสี่ยวอีเซียน รวมถึงหุ่นเชิดของพระเอก พวกเขานั้นจะยอมที่จะปล่อยให้ท่านโสผู้นี้บุกเข้าไปหาพระเอกได้ง่าย ถึงแม้ว่าท่านโสผู้นี้จะยังไม่สามารถรับรู้ได้ว่าพระเอกในตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ แต่ที่แน่ๆ พวกเขาจะทำการจัดการทุกคนที่เกี่ยวข้อง ในการจัดการกับศิษย์ของหุบเขาปิ้งเหอพวกเขาทิ้งไปเหมือนกันนะครับ ในตอนนี้เสี่ยวอีเซียนรวมถึงหุ่นเชิด ทั้งสองก็พยายามพุ่งเข้าโจมตีท่านโสสูงสุดของหุบเขาปิ้งเหอไป แต่ถึงแม้ว่าพวกเขานั้นจะร่วมมือกันในการเข้าต่อสู้ก็ตามนะครับ ความแข็งแกร่งของท่านโสสูงสุดของหุบเขาปิ้งเหอ ตัวเขานั้นเรียกได้เลยว่ามีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก ความแข็งแกร่งของเขาเทียบเท่ากับระดับปรมาจารย์ยุทธ8ดาวแล้ว ถึงแม้ว่าเสี่ยวอีเซียนกับหุ่นเชิดจะพยายามร่วมมือกันในการเข้าโจมตีเพื่อยื้อเวลาเอาไว้ ให้พระเอกสามารถปรับแต่งร่างกายของท่านโสเทียนหัวให้สำเร็จ แต่ว่าความแข็งแกร่งของพวกเขา มันก็ยังไม่มากพอที่จะทำอะไรท่านโสสูงสุดของหุบเขาปิ้งเหอได้ ถึงแม้พวกเขาจะพยายามพุ่งเข้าโจมตีไป การโจมตีก็ถูกป้องกันได้หมดทุกรูปแบบ และก็ยังถูกโจมตีสวนกลับจนรอยกระเด็นไปอีกด้วย เป็นเหตุผลที่ทำให้เสี่ยวอีเซียนในตอนนี้ ถูกการโจมตีพลังน้ำแข็งแช่แข็งร่างกายของเธอเอาไว้แล้วเรียบร้อยครับ แต่ว่าตัวเธอก็ไม่ยอมอยู่แล้ว ก็พยายามจะระเบิดร่างพิษมหาภัยขึ้นมา ในการเข้าต่อสู้กับทัพโสสูงสุดของหุบเขาปิ้งเหอไป ถึงแม้ในใจลึกของเธอนั้นจะสามารถรับรู้ การระเบิดกายพิษมหาภัยในครั้งนี้ มันจะมีผลกระทบการปะทุพิษในร่างกายของเธอมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม แต่เพื่อที่จะปกป้องพระเอกแล้ว ตัวเธอนั้นยอมเต็มใจที่จะทำเหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะต้องตายก็ตามนะครับ แต่ว่าในจังหวะนั้นเองการโจมตีของเธอก็ได้หยุดลงไปนะฮะ ก่อนที่จะมีออร่าพลังสุดแข็งแกร่งของใครบางคน ได้พวยพุ่งออกมาบริเวณรอบๆแห่งนี้ ซึ่งคนคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ มันก็จะเป็นทัพโสเทียนหัวในร่างของยุนซาน ความแข็งแกร่งของเขาเทียบเท่ากับระดับเซียนยุทธ1ดาวแล้วนะฮะ ในด้านความแข็งแกร่งก็มากกว่าทั้งโสสูงสุดของหุบเขาปิ้งเหอแล้วก็ว่าได้ จึงทำให้ทั้งโสปิ้งเหอที่สามารถสัมผัสได้ถึงความแข็งแกร่งนี้ ถ้าเกิดว่าต่อสู้กันจริงๆ ตัวเขาไม่สามารถที่จะเอาชนะได้แน่ๆ ในตอนนี้ก็พยายามที่ยื่นข้อเสนอให้กับท่านโสเทียนหัวไป ที่พวกเขามายังสถานที่นี้ เพื่อมาสะสางเรื่องส่วนตัวเท่านั้น ถ้าเกิดว่าท่านไม่เกี่ยวข้อง รบกวนอย่ามาขัดขวางพวกเราจะดีกว่า แต่ถ้าว่าคิดเหลือทำโสเทียนหัวนั้นจะยอมนะครับ เพราะว่าท่านโสเทียนหัวอยู่ฝั่งของเพกอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าเพกต้องการสิ่งใด หรือว่าใครคิดทำร้ายเพกแล้ว ตัวเขานั้นยอมเต็มใจที่ช่วยเหลือพระเอกอย่างเต็มที่เหมือนกันนะครับ จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ท่านโสสูงสุดของหุบเขาปิงเหอที่สามารถสัมผัสได้ถึงจุดๆนั้นยังไงเซียนยุทธผู้นี้ไม่ยอมเชื่อฟังพวกเขาเป็นแน่ ในตอนนี้ก็พยายามที่รีบหนีออกไปจากที่นี่โดยการที่เปิดใช้รูปแบบค่ายกลนะครับเป็นค่ายกลคล้ายๆกับงูน้ำแข็งพุ่งเข้าโจมตีท่านโสเทียนหัวไปแต่การโจมตีเพียงแค่นี้ไม่สามารถที่จะทำอะไรท่านโสเทียนหัวได้ตัวเขาแค่ขยับมือเบาๆเท่านั้นอากาศที่อยู่บริเวณรอบๆก็ถึงกับถูกฉีกขาดเลยทีเดียวนะครับความแข็งแกร่งของระดับเซียนยุทธไม่ใช่ว่าจะสามารถโจมตีได้ง่ายๆการโจมตีสุดแข็งแกร่งของท่านโสสูงสุดของหุบเขาปิ้งเหอรวมถึงกับเหล่าท่านโสของพวกเขาไม่สามารถที่จะทำลายท่านโสเทียนหัวได้ถูกทำลายลงได้อย่างง่ายดายจึงทำให้พวกเขาในตอนนี้รับรู้ถึงกลิ่นอายจิตสังหารในตอนนี้ก็พยายามที่รีบเผ่นหนีออกไปจากที่นี้เพื่อที่เขานั้นจะเอาชีวิตรอดให้จงได้โดยการเปิดประตูมิติเพื่อที่จะรีบหนีออกไปจากที่นี่ไปนะครับแต่คิดแล้วว่าท่านโสเทียนหัวนั้นจะยอมตัวเขานั้นก็ได้ทำการใช้พลังของเขาทำการเข้าโจมตีไปในห้วงมิตินั้นไม่ปล่อยที่จะให้ท่านโสสูงสุดของหุบเขาปิ้งเหอสามารถหนีรอดออกไปจากที่นี่ได้ง่ายๆแต่สุดท้ายแล้วตัวเขานั้นก็ได้ใช้โอกาสนี้ทำการโจมตีลูกน้องของเขาให้ไปขัดขวางการโจมตีนั้นไว้และก็สามารถเอาชีวิตรอดไปได้เพียงแค่คนเดียวนะครับก็คือแบบว่าใช้ลูกน้องเป็นกำบังเพื่อที่ตัวเองนั้นจะหนีรอดไปนะฮะโดยท่านโซเทียนหัวก็รู้สึกเสียดายเหมือนกันเพราะในการควบคุมร่างใหม่ของเขานั้นยังไม่สามารถควบคุมได้อย่างเต็มที่ก็คงจะต้องใช้ระยะเวลาอีกแป๊บหนึ่งนะฮะผมเพื่อทำการสามารถควบคุมร่างนี้ได้เต็ม 100% ให้ได้แต่ก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้แม่นางเย่เซียนหลานตัวเธอนั้นก็รู้สึกเป็นกังวลมากๆเกี่ยวกับตระกูลเย่ของเธอเพราะตัวเธอนั้นได้รับรู้ข่าวมาว่าคนที่มาจากหุบเขาอัคคีดำพวกเขามุ่งเดินทางมาถึงที่ตระกูลเย่ของพวกเขาและก็คิดที่จะทำการหุบเอาสมบัติของตระกูลเย่ของพวกเขาไปและสิ่งที่พวกนั้นต้องการคือแท่นบูชาของตระกูลเย่ที่เป็นสมบัติที่ดีที่สุดของตระกูลเย่ตระกูลอื่นๆก็อยากที่จะต้องอยากได้เป็นเหตุผลที่ทำให้กลุ่มพระเอกนั้นก็ต้องรีบมุ่งเดินทางกลับไปที่ตระกูลเย่เหมือนกันซึ่งหลังจากที่พวกเขานั้นกลับมาถึงแล้วก็ได้มาเจอกับตระกูลเย่จริงๆนะครับซึ่งก็จะมีคนที่มาจากหุบเขาอัคคีดำยกกองกำลังมายังสถานที่นี้ความแข็งแกร่งในระดับปรมาจารย์ยุทธ6ดาวถึง2คนส่งผลให้ตระกูลเย่นั้นถึงแม้ว่าจะมีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับปรมาจารย์ยุทธ6ดาวเหมือนกันพวกเขานั้นก็ยังไม่สามารถที่จะเอาชนะได้ในตอนนี้คนจากหุบเขาอัคคีดำก็ได้ยื่นข้อเสนอให้กับกลุ่มตระกูลเย่ไปถ้าเกิดว่ายอมยกมอบแท่นบูชาของตระกูลเย่ให้แก่หุบเขาของพวกเขาและละก็ความแค้นทั้งหมดวันนี้พวกเขานั้นก็ยอมปล่อยมันไปเหมือนกันแต่ถึงแม้ว่าพวกเขานั้นจะไม่ยอมก็ตามนะครับพวกเขาก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะได้ในตอนนี้ก็คงจะต้องยอมไปเท่านั้นนะครับแต่ก็มีเสียงพระเอกมุ่งเดินทางมาถึงยังสถานที่แห่งนี้พอดีนะฮะจึงทำให้ผู้โสจากหุบเขาอัคคีดำที่ได้มาเจอกับเพกแล้วเป็นเพียงแค่ระดับปรมาจารย์ยุทธ2ดาวเท่านั้นพวกเขาก็เลยไม่ได้คิดที่จะเกรงกลัวแต่อย่างใดก็พยายามที่จะสั่งให้คนของเขาทำการเข้าโจมตีเพื่อไล่พระเอกออกไปจากที่นี่ซะแต่คิดเลยว่าท่านโสเทียนหัวนั้นจะยอมนะครับท่านโสเทียนหัวได้ปลดปล่อยพลังสุดแข็งแกร่งนั้นออกมา เขาโจมตีเหล่าสาวกของหุบเขาอัคคีดำไป ในตอนนี้ก็เรียกว่าเลยว่าตายเกลื่อนกลาดกันเลยทีเดียวนะครับ เหลือเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น จึงทำให้ตัวเขาที่ได้หันมาเจอความแข็งแกร่ง แน่นอนว่าเจ้าของอยู่ในระดับเซียนยุทธเป็นแน่ ก็ถึงกับต้องขอร้องอ้อนวอนทโสเทียนหัวเลย ว่าให้ยอมไว้ชีวิตเขา พวกเขาจะยอมออกไปจากที่นี่เหมือนกัน แต่ทว่าทโสเทียนหัวก็ยังไม่ได้ตัดสินใจเลยนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าพระเอกนั้นไม่ยอม หรือว่าพระเอกอยากจัดการฆ่าเจ้า ตัวข้าก็จะทำตามเด็กคนนี้ที่บอกไป ในตอนนั้นตัวเขาก็ถึงกับต้องรีบคุกเข่าขอร้องพระเอกให้พระเอกนั้นไว้ชีวิตเขานะฮะ ซึ่งพระเอกก็ไว้ชีวิตจริงๆธนุโสจากหุบเขาอัคคีดำผู้นี้ก็ต้องรีบเพ่นหนีออกไปจากที่นี่ไปนะฮะ จึงทำให้เจ้าตระกูลเย่ตัวเขานั้นก็รู้สึกตกใจมากพอสมควร เพราะคนที่เขานั้นเห็นอยู่ตรงหน้า คนที่เขาเคยดูถูกก่อนหน้านี้ มันเป็นเสี่ยวเหยียน คนที่กลับมาช่วยเหลือชีวิตของตระกูลเย่ของพวกเขา ก็ต้องรีบกล่าวขอโทษพระเอกไป ในสิ่งที่ล่วงเกินพระเอกไปก่อนหน้านี้ ซึ่งพระเอกก็ไม่ได้คิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ เพราะในด้านความแข็งแกร่งของเขาที่มา มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ที่คนจะไม่ยอมไว้เนื้อเชื่อใจเขานะครับ แต่ในตอนนี้ก็คือมีทโสเทียนหัวในระดับเซียนยุทธมาด้วย ทุกคนก็ต้องรีบกล่าวคารวะเลยทีเดียวนะฮะ ซึ่งพระเอกในตอนนี้ก็ยอมเต็มใจที่จะช่วยเหลือตระกูลเย่ แต่สิ่งที่เขานั้นต้องการอยากตระกูลเย่ก็คืออยากใช้แท่นบูชาของตระกูลเย่เหมือนกัน ในตอนนี้ท่านผู้โสจากตระกูลเย่ก็ต้องรีบตอบตกลงไปนะครับ เพราะถึงแม้ว่าสถานที่แห่งนั้น มันจะเป็นสถานที่ที่สำคัญที่สุดของตระกูลของเขา แต่ถ้าเกิดว่าพระเอกมาที่นี่เพื่อมาช่วยเหลือตระกูลของเขาแล้ว ตัวเขาก็ยอมทำตามสิ่งที่พระเอกบอกไปเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนบุญคุณกันไป ซึ่งในตอนนี้ก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับ EP นี้ EP ที่ล่าสุดแล้วนะครับสำหรับ EP ที่ 112 ในสำหรับ EP หน้าคลิปหน้าเดี๋ยวมาชมกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับเรื่องนี้โอเคนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย